Hidden Singer Thailand
กลับมาพบกับรายการที่ทำให้ความเหมือนของเสียงนะครับ จะทำให้คุณได้เงินรางวัลหนึ่งล้านบาท และนี่คือ Hidden Singer Thailand
เสียงลับ
จับไมค์
Presented by บี ดี เอ็ม เอส วู้ฮู้วู้วู้วู้
ผ่านมาสองเพลงครับยังเต้นไหวกันพออยู่ได้นะฮะ
ครับ
ครับผม
เพราะวันนี้เสียงลับของเราไม่ได้มาแต่เสียงเท่านั้นครับยังมาพร้อมท่าเต้นให้พวกเราได้ขยับกันตลอดทั้งรายการครับ
ครับผมแน่นอนวันนี้ผมว่าดีนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมทานข้าวเสร็จนะฮะเราก็ได้เหมือนออกกำลังกายสลายไขมันกันไปครับผม
ครับผม อ่า
ถูกต้องฮะจากเพลงเปิดอย่างคนมันรักนะครับแล้วก็คนใจง่าย
ครับพี่ว่าน
เดินทางมาถึงปัจจุบันเนี่ยมีอัลบั้มทั้งหมดห้าอัลบั้ม
ห้าอัลบั้มครับผม
แน่นอนทั้งหมดนี่พูดตรงว่าเป็นร้อยเพลงเหมือนกันนะฮะเต้นกันสัก
ครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามจริงว่าจำท่าเต้นกันได้ยังไงหมดตั้งหลายเพลง
เออบางอันก็จำได้บางอันจำไม่ได้ก็เนียนๆส่งไมค์ไปครับ
ครับผมปะโถเอ้ย
บ้าไม่ใช่ก็ในส่วนของท่าเต้นก็จริงๆแล้วมันก็เป็นอะไรที่คือในทุกอัลบั้มนะฮะ
ครับผม
เราก็จะได้มีโอกาสใส่ความเป็นตัวเองลงไปในในเพลงอะไรเงี้ยทีนี้ทางพี่อู๋เปรมจิตเองก็ใจดีมากเลยก็มีโอกาสที่จะแชร์กันนะฮะว่าแบบ
ครับผม
ครับ
เฮ้ยจริงๆแล้วอยากที่จะเต้นอะไรยังไงยังไงอะไรเงี้ยก็เลยออกมาเป็นท่าเต้นโอละละละ
อือฮึ ออกแบบท่าเต้น
ครับพี่
กับเพลงหอม
ครับผม
ยังไงครับ
ด้วย
อ่าฮะ
ซักผ้าซักผ้า
อ๋อ
ซักผ้าซักผ้าซักผ้าเฮ้ย
ครับ เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โห
เนี่ยพอ
กลัวไม่ชัดหอมขึ้นมา
พอผมก็เลยจะทำได้แล้วก็มีไอ้ stroke สอง สาม สี่ยากมาอีก
ใช่
เออ
นะครับเดี๋ยวใครที่พอจำได้กับ stroke เมื่อสักครู่นี้
ครับผม
ก็ทำตามก็แล้วกันได้ท่าเต้นไปแล้วเดี๋ยวเรามาแข่งกันในเพลงที่สามนะฮะเดี๋ยวขอเชิญพี่ไอซ์เข้าไปในตู้ลับของเรา
เชิญคร
ครับพี่ครับผม
ครับ
ับ กติกาในรอบนี้ครับทุกคนนะฮะต้องโหวตว่าในสี่ตู้ลับด้านหลังนี้นะครับตู้ไหนที่ไม่ใช่ไอซ์ ศรัณยูเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเสียงไม่ใช่และเสียงไม่เหมือนไอซ์ ศรัณยูที่สุดครับ
และตู้ที่คนในสตูดิโอมั่นใจมากที่สุดว่าไม่ใช่ไอซ์ ศรัณยูนะครับตู้นั้นจะต้องตกรอบไปอีกหนึ่งคนนะครับและเพลงที่สามของคุณไอซ์
ครับผม
ศรัณยูนะครับก็คือเพลงหอมครับ
ใครจะมาตอบใครจะดอกดมฉันไม่สนขอชมให้ชื่นใจมันจะเป็นไงมันก็เป็นกันฉันจะขอเพียงเข้าใส่ เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมใจฉันมันยังต้องยอมเธอหอมคือใจได้อีกอยากได้กลิ่นอีกหอมสดชื่นจนอยากจะ อยากได้เธอมาไว้ครองเธอน้องเธอเธอเนื้อตัวกลางหัวใจเลย
ฉันไม่ใช่ชอบมาลีฉันไม่ใช่แค่ราตรีฉันไม่ใช่ดอกไม้เธอได้ยอมเธอได้ยอมฉันไม่ใช่เล็บมือนางฉันไม่ใช่แค่กุหลาบฉันไม่ใช่ดอกไม้คงไม่ยอมคงไม่ยอม
แวบๆก็ยังดีนะครับโหวตเลยครับตู้ไหนที่คุณมั่นใจมากที่สุดว่าไม่ใช่ไอซ์ ศรัณยูครับ
เสี้ยววินาทีที่ตัดสินชีวิตพวกคุณนะครับถ้าพร้อมแล้วกดโหวต เอานะผมจะนับถอยหลังแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
ตู้ลับที่ถูกโหวตมากที่สุดจะต้องตกรอบไปนะครับเพราะคุณมั่นใจว่าเขาไม่ใช่ไอซ์ ศรัณยูนะครับแต่ว่าถ้าตู้ที่ถูกโหวตมากที่สุดเป็นไอซ์ ศรัณยูแล้วก็ถือว่าร้อยคนในสตูดิโอ
ไม่แพ้ไปดูเฉลยกันเลย
ตัวเธอมันก็หอมอยู่มือเธอคงยิ่งหอมกว่าก็อยากจะรู้แก้มเธอขนาดไหนตัวเธอมันก็หอมอยู่มือเธอคงยิ่งหอมกว่าก็อยากจะรู้แก้มเธอขนาดไหน
อยู่ห่างๆยังได้กลิ่นมันเริ่มจวนจนได้ใจมันก็อยากจะขอใกล้เธอมากกว่านี้
ใครจะมาตองใครจะดองดงฉันไม่สนขอชมให้ชื่นใจมันจะเป็นไงมันก็เป็นกันฉันจะขอเป็นเข้าใส่ เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมใจฉันมันยังต้องยอมเธอหอมจนใจได้อีกอยากได้กลิ่นอีกหอมสดชื่นจนอยากจะหอมอยากได้เธอมาไว้ครองเธอน้องเธอเธอเนื้อตัวและหัวใจเลย
ฉันไม่ใช่ชอบมาลีฉันไม่ใช่แค่ราตรีฉันไม่ใช่ดอกไม้เธอได้ยอมเธอได้ยอมฉันไม่ใช่เล็บมือนางฉันไม่ใช่แค่กุหลาบฉันไม่ใช่ดอกไม้คงไม่ยอมคงไม่ยอม
เธอหอมแบบไม่ต้องใส่น้ำหอมใจฉันมันยังต้องยอมเธอหอมกระจายไปอีกอยากได้กลิ่นอีกหอมสดชื่นจนอยากจะหอมอยากได้เธอมาไว้ครองเธอน้องเธอทั้งเนื้อตัวและหัวใจเลยโอลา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 โอลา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 โอลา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 อาอาอา โอลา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 โอลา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 โอลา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 อาอาอา
พร้อมกับไอซ์ ศรัณยูและก็เสียงลับทั้งสามครับผม
ผมขอบคุณเบสกับบุ๊กด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
เสียงเพราะๆนะครับ
ขอบคุณน้องเบสน้องบุ๊กด้วยครับ
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะเคลียร์นิดนึงฮะ
ครับ
ทำไมตอนเป๊กกับว่านเข้าไปทำไมยืนใกล้ๆได้ทำไมพระกุ้งเข้าไปผลักเลยอะ
น่าจะดู
มันต่างกันตรงต่างกันตรงไหน
ผ้ากุ้งไม่เห็นไม่เห็นต้องถามเลย ต่างกันทุกตรงเลย
ไม่จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้เลือกปฏิบัตินะ
ครับผม
สรุปกันนะครับว่าคุณไอซ์ ศรัณยูนะครับอยู่ที่ตู้หมายเลขหนึ่ง
มาดูหน่อยครับว่ากดอะไรกันไปบ้างนะครับคุณแป๊กคุณเลือกอะไรไปครับ
สองครับ
อ๋อกดหมายเลขสองนะครับแล้วคุณนุ้ยแล้วครับ
ตอนนี้เป็นกังวลว่าถ้าเบอร์สี่เข้าไปเนี่ยในรอบต่อไปเนี่ยเราอาจจะผิดพลาดได้เพราะเสียงใกล้มาก
มีความใกล้ของไอซ์ ศรัณยูมาก
เฉพาะเสียงนะฮะ
ครับ
แต่ตัวนี่คือใกล้กับบุกโกะมาก
แน่
น้องๆบุกโกะมา
แต่เบอร์สองนี่เขามีความผิดพลาดตอนที่เขาลองนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยจับจับจับได้ตรงนั้นว่าเฮ้ยมันมันไม่ใช่อ่ะ
กดหมาย
เลยเลือกสองฮะ
โอเค
อ่ะเบสบุ๊กเหมือนกันนะที่เป็นเจ้าของเพลงหอมอยู่ในในครับเลือกที่ไม่ใช่ไอซ์ ศรัณยูคือ
บุ๊กเลือกเบอร์สี่ค่ะไม่ใช่ไม่เลือกเบอร์สองค่ะ
ครับผม
เพราะว่าก็พอร้องพอแบบร้องผิดใช่ไหมคะแล้วเสียงมันก็เลยออกมาเลยว่าแบบไม่ใช่พี่ไอซ์อะไรอย่างงี้
ครับผมคุณพระกุ้งแล้วฮะ
จริงๆผมตั้งใจแล้วก็มั่นใจมากนะครับผมจะเลือก
เนี่ยคำพูดมันเยอะนะถ้ามันบอกทีเดียวก็รู้เรื่องกันไปเลยนะ
เอ้าก็ผมจะอารมบทอะไรไม่ได้เลยหรือไงดูแลเด็กคุณด้วยนะฮะนี่ก้าวร้าวก้าวร้าวผมมากเลยอ่ะผมผมกดเลขสองแล้วกันเพราะว่าตอนจังหวะขึ้นเขามีจังหวะซื้อลมหายใจแบบแรงไปนิดนึงครับผมเลยรู้สึกเลยว่าไม่ใช่แน่
ครับ ครับผมพี่บอลแล้วครับ
เบอร์สามฮะผมเลือกเบอร์สาม
เลือกเบอร์สามไป
ใช่ครับ
ครับผม
ครับเด็กในโมฮะ
นะคอม
คอม
ไอ้หนูเบอร์สามครับ
ตอบเบอร์สาม
ผมว่าตอนนี้มาดูผลโหวตกัน
ได้เลย
ว่า
ตู้ลับที่ถูกโหวตมากที่สุดนะครับคนในตู้จะต้องตกรอบไปก่อนครับเพราะว่าพวกคุณทั้งหนึ่งร้อยคนในสตูดิโอมั่นใจว่าเขาไม่ใช่ไอซ์ ศรัณยูนะครับแต่ถ้าเกิดตู้ที่ถูกโหวตมากที่สุดเป็นตู้ที่คุณไอซ์อยู่แล้วก็ถือว่าหนึ่งร้อยคนในสตูดิโอ
ไม่เป๊ะไปดูเฉลยกันเลย
ตู้ที่ตกรอบนะครับคือตู้หมายเลขสองครับเชิญด้านหน้าอีกครั้งนะครับทุกท่านเลยครับ บูม
สวัสดีครับชื่อธนพลเตชะมคลานนท์นะครับชื่อเล่นชื่อบูมครับเป็นเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อธุรกิจครับผม ก็งานสินเชื่อเนี่ยก็จะยุ่งมากเลยเนาะ ก็การผ่อนคลายก็คือฟังเพลงพี่ไอซ์นะครับผมแล้วก็เราก็รีแลกซ์ตัวเองเนาะได้ร้องเพลงได้ฟังเพลงของเขานะครับผม หลังจากนั้นก็เริ่มฟังเขามาตลอดติดตามมาจนถึงเพลงของคนใจง่ายที่เริ่มมีท่าเต้นแล้วก็เป็นท่าเต้นที่โด่งดังก็ชอบแล้วก็มีการเต้นตามด้วย ในโดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยก็คือชอบมาก
ก็เลยชอบคนง่าย
พี่บูมฮะอยู่กับไอดอลของพี่บูมแล้วฮะกล่าวอะไรกับคุณไอซ์หน่อยนะฮะ
ขอบคุณที่มีเพลงดีๆนะครับผมแล้วก็ อยากจะรับชมรับฟังเพลงต่อๆไปจะติดตามผลงานต่อไปขอให้ยิ่งดังยิ่งดังขึ้นต่อไปนะครับผมขอบคุณนะครับ
สุดยอดนะฮะยังไงขอบคุณคุณบูมมากเลยครับ
คุณบูมครับ
ขอบคุณคุณบูมมากครับผม
เชิญครับ
ขอบคุณพนักงานสินเชื่อของเราครับ
เหลือสองคนสุดท้ายครับที่เป็นเสียงลับที่หลุดเข้ามาถึงรอบสุดท้ายกับเราแล้วครับคุณเป้คุณทำอะไรอยู่ครับคุณบอกพวกเราหน่อย
ก็เป็นครูสอนดนตรีอยู่นะครับผมครับ
เออมีคนบอกว่าพี่เสียงเหมือนไอซ์ ศรัณยูเหรอครับ
ครับก็เคยอัดคลิปไว้ตอนนั้นเหมือนเป็นไซนัสพอดีเสียงขึ้นจมูกหน่อยเขาเรียกว่าคล้าย
ตอนที่ไม่เป็นไซนัสตอนนั้นก็ไม่เหมือนกันเนาะ
อ๋อช่วงปิดจมูกตีกลับปึ๊บปึ๊บ
ครับผม
แล้วคุณป๋อล่ะครับทำอะไรอยู่แนะนำตัวให้พวกเรารู้จักหน่อยเถอะครับ
อ่าวรพลปิ่นแก้วครับก็เปิดร้านเกมแล้วก็เป็นนัก นักร้องกีตาร์
สวัสดีครับผมนะฮะผมชื่อป๋อนะครับวรพลปิ่นแก้วครับเป็นนักดนตรีครับผม ทำโครงการเกี่ยวกับสัตว์ก็เลยได้ตั้งกลุ่มมาเป็นกลุ่มนักดนตรีจิตอาสาก็คือแจกเสื้อผ้าตามโรงเรียนอุปกรณ์เครื่องเขียนแล้วก็อาหารหมาแมวครับผม สองสามเพลงที่ลูกค้าจะชอบติดหูเลยนะครับมี คนมันรักนะครับแล้วก็เพลงใหม่ล่าสุดอยากโดนใครเป็นเจ้าของนะฮะซึ่ง โกติเต้นได้น่ารักมากซึ่งหุ่นก็ประมาณโกติ
อยากโดนใครเป็นเจ้าของเต็มที่
หากันทีกับโสดที่ใจดีๆมีหรือเปล่า หุ่นเหมือนห้าเป๊ะไม่เหมือนไอซ์เหมือนโกติ จบปะ
เพราะตอนนี้สิ่งที่เราอยากรู้มากที่สุดคือคะแนนบนตู้เนี่ยว่าใครได้คะแนนเท่าไหร่บ้างนะครับ
ดูคะแนนครับ
ดังนั้นขอดูคะแนนครับ โอ้โห เมื่อกี้สี่สิบเจ็ดไปแล้วนะฮะ
สิบสามนี่คือตู้ของคุณไอซ์
ไอซ์ ศรัณยูครับแต่ผมว่าตอนนี้มารอบตัดสินกันแล้วรอบนี้นะฮะเราจะเพลงเร็วอีกเช่นเคย
ครับผม
แต่ว่าให้ warm down มาหน่อยเพราะว่าเป็นเพลงที่เบาๆลงมาเป็นเพลง soft ๆน่ารักน่ารักกันบ้าง
หลายๆเพลงของคุณไอซ์นี่พูดถึงนอกจากเพลงที่เป็นท่าเต้นแล้วนะครับมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็เป็นที่จดจำแล้วก็โด่งดังมากเพราะว่านางเอกมิวสิกวิดีโอแต่ละเพลงถือว่าเป็นซูเปอร์สตาร์มาเล่นให้ทั้งนั้น
ใช่มีใครบ้างครับคุณไอซ์ ศรัณยูครับ
ก็มีคุณเป้ยปานวาด
ครับผม
คุณเป้ยนี่คือเพลง
คุณเป้ยคนใจง่าย
นะครับแล้วก็คุณชมพู่น้องฟาง
น้องฟางเพลงคนดีๆทำไมไม่รัก
เพลงนี้เพราะมาก
เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อคุณชมพู่อารยา
เยี่ยมมาก
ไอ ซี ยู น้องพิกภัทรศยา
โอ้โห
ชอบคนเจ้าชู้น้องหยาดทิพย์ราชปาๆครับ
โอ้โหนี่แต่ตัวเป้ง ครับ
หอมคุณมากกี้
มากกี้ราศีฮอตทุก
แพ้แล้วพาน
แพ้แล้วพาน
แมทพีรณี
เพลงนี้ก็เพราะมาก
ครบทุกคน
ปัดโต๊ะเข้ามาในงานแต่งงานแล้วปัดกวาดโต๊ะเขาทุกอย่าง
ใช่ครับ
ผมสะอาดเลย
คุณแฟนพันธุ์แท้เหมือนกัน
แฟนพันธุ์แท้ฮะมีอะไรฮะ
แล้วก็มีอย่าไว้ใจความเหงา
ครับ
เต้ยจรินพร
เต้ยครูยอดเยี่ยมเลย
เลย
ฮะ
ครับเทย่าโรเจอร์ คนน่าสงสารไทยที่ญี่ปุ่นตอนนั้นทำอัลบั้มที่ญี่ปุ่น
ด้วย โอ้โห
ถ้าเกิดผมทำอัลบั้มเพลงสักอันแล้วมีโอกาสเลือกมิวสิกวิดีโอเป็นขนาดนี้แล้วก็
ครับ
โอ้โห
โอ้โห
ไปถ่ายกันต่างประเทศไกลๆเลยฮะ
โอ้โหพี่เต็มจมูกผมเลยอ่ะ
อ๋อใจเย็น
แล้วก็ล่าสุดเป็นน้องยิปโซครับ
แล้วนวรัตน์อยู่ในมิวสิกเพลงอะไรอ่ะ มีป่ะ
ครับ
ไม่มี
ไม่มีคุณอานวรัตน์แต่เพลงต่อไปเป็นคุณแม่เมตตารุ่งรัตน์ครับผม
เพลง
ทุกเพศทุกวัย
เก่งเก่ง
เพลงในรอบตัดสินนี่นะครับก็เอ่อเมื่อกี้คุณไอซ์พูดไปล่าสุดแหละก็คือนางเอกเป็นน้องยิปโซ
ใช่ครับแต่พระเอกสิครับ
พระเอกเนี่ย เป็นคนที่เราน่าจะคาดเดากันไม่ถึงแหละ
คาดไม่ออกจริงๆว่าเป็นใคร
ไปดูสิครับ
ไปดูเลยครับ
อยากโดนใครเป็นเจ้าของ
ตัวไหนฮะตัวตัวหลัง
นี่ฮะ
นี่เห็นผมเห็นยิปโซแล้วแต่ว่า
ไอ้ที่เป็นก้อนๆก้อนๆฮะ
พระเอกคือสูงไม่ไม่ถึงกล้องนะครับ
โกตีครับ
อ๋อนี่
โกตี
ครับ
อยากโดนเป็นเจ้าของ
ครับต้องบอกว่าโหน่ารักมากๆนะครับ
เพลงนี้ชื่อเพลงอยากโดนอยากโดนเป็นเจ้าของ
ใช่แล้ว
ก่อนจะได้ไปฟังกันเต็มๆนะฮะเดี๋ยวขอเชิญพี่ไอซ์ ศรัณยูแล้วก็เสียงลับทั้งสองคนเข้าไปในตู้ลับเลยครับ
อ่ะฟังฟังฟังพวกเรากติกาในรอบนี้จะแตกต่างกันออกไปนะครับทุกคนต้องโหวตว่าในสามตู้ด้านหลังนี้นะครับใครคือไอซ์ ศรัณยูนะครับผมเสียงเหมือนไอซ์ ศรัณยูมากที่สุดกดโหวตไปเลยครับผม
ครับผมและตู้ที่คนในสตูดิโอมั่นใจมากที่สุดว่าเป็นไอซ์ ศรัณยูนะครับเสียงลับในตู้นั้นจะได้เข้าไปชิงหนึ่งล้านบาทจากสายการบินบางกอกแอร์เวย์ส ยิ่งใหญ่ครับ
ครับผม
และด้วยความน่ารักเป็นกันเองและเสน่ห์บนเวทีการแสดงของเขานะครับทำให้สาวๆทั่วประเทศอยากพูดคำนี้กับไอซ์ ศรัณยูครับ
อยากโดนเป็นเจ้าของ
ซ้ายก็มีคนจองขวาก็จูงมือกันฉันก็ยังต้องว่างเปล่าเหมือนเดิม รักมันนานเกินไปคนนั้นจะเป็นใครฟ้าไม่มีเวลาตอบฉันเลย
อยากจะขอเจอคนดีๆสักคนบนถนนที่มันมีแต่ความเหงา
รถสารหัวใจที่ทนทนเหงาไม่ค่อยได้ อยากโดนใครเป็นเจ้าของทันทีรักกันดีคนโสดที่ใจดีดีมีหรือเปล่า
หัวใจต้องใช้กับใครไว้ เคยได้ใช้งาน
อยากเป็นคนมีเจ้าของเต็มที่หาเป็นปีแต่จะเป็นใครกันดีเธอ หรือเปล่าที่มาพอดีกับใจกับรักที่มันมีเพียงแค่คำเดียว ที่เราใช้กันสองคน
โหวตเลยครับทุกคนครับ ตู้ไหนที่คุณมั่นใจมากที่สุดว่าเป็นไอซ์ ศรัณยูย้ำนะครับว่าตู้ที่คุณคิดว่าเป็นไอซ์ ศรัณยูนะครับ
อ่ะพร้อมแล้วมั่นใจแล้วก็กดโหวตกันเลย นับแล้วถอยหลังแล้ว สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
มาดูกันครับว่าตู้ที่ได้คะแนนโหวตมากที่สุดจะเป็นไอซ์ ศรัณยูหรือไม่นะครับ แต่ถ้าตู้ที่ถูกโหวตมากที่สุดไม่ใช่ไอซ์ ศรัณยูแล้วก็ถือว่า หนึ่งร้อย คนในสตูดิโอไม่เป๊ะ
ไม่เป๊ะไปดูเฉลยกันเลยครับ
ยิ้มก็ก็ไม่มองทักก็ก็ไม่คุยทำให้หัวใจฉัน ละลาย
ถ้าไม่อยากพลาดความสนุกนะครับของรายการ Hidden Singer Thailand นะครับ อย่าลืม Subscribe มาครับผม
Hidden Singer Thailand.